ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง เค ทู ดี Channel เอ็กซ์ ทู เอ็กซ์ วัน Number วันกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมา แสดงแสดงหนังเรื่อง น้องชายสุด ป่วนของผมนะครับ ก็อันนี้เป็น อี พี หนึ่งเนาะก่อนจะไปรับชมหนังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไป อ้าวพี่ชายได้ยินผมหน่อยพี่ชายพี่ชายผมมีอะไรจะบอกอะ อะไรหรอไอ้น้องชาย น้องชายสุดที่รักของพี่มีอะไร มีอะไรจะบอก
เอาไง
อ้าวพี่ชาย ผมอ่ะจะบอกว่าเพื่อนพี่อ่ะ เขามาป่วนผม เออผมไม่รู้เลยว่าพี่เขาจะทำแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนนะ ไอ้
เอาเต้นดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้น้องชายสุดป่วนเองทำอะไร เฮ้ยเดี๋ยว พี่ผมไปหาเมียก่อนนะครับบ๊ายบายไปหาเมียเละ เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเองจะไปอ่ะเองลืมอะไรหรือเปล่า เองลืมเงินที่พี่อ่ะเปล่าอ่ะเองอ่ะ เองลืมเงินที่พี่อ่ะเปล่าสาวนัดมาสักประมาณกันสามพันไม่ใช่หรอ เองก็มาเอาดิเออใครเขาจะไปว่าเอง <laughs> โอเคนะ โอเคไปไปหาสาวไปเฮ้ย สาวนี่หว่าสวัสดีครับน้องสาว อ้าวสวัสดีค่ะ เออพอดีชุดไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะเลยไม่ดาวน์โหลด ว่าแต่ มายังไงล่ะคะอยู่จังหวัดอะไรอายุอะไรอายุเท่าไหร่คะ อ๋อผมเหรอครับ อายุสิบแปด อายุสิบหกปีครับ มาจากจังหวัดระยองครับ ชื่อ ชื่อแป๋งครับชื่อแป๋ง ชื่อแป๋งครับ มาแต่ มีแฟนถ้ายังไม่มีแฟนนะคะมาคบกับผมหน่อยผมเหงาอยู่พอดีเลย
เอา
เดี๋ยวผมพาไปบ้านผม โอ้โหกำลังหาแฟนอยู่พอดีเลยมาเป็นแฟนกับเราได้นะ
ฮะ เอาไปยืนมาดิ
แต่ระวังพี่ชายเราเอาไว้ด้วย
เอาเต๋าไม่เต๋าไม่
เดี๋ยวเราเราไปบ้านนายดีกว่าไป เราไปบ้านกันดีกว่าโอเคเตอ
เต๋า
มาถึงบ้านเราแล้วแหละ เออ
เกลียดก็มึงจริงๆเลยนะมึงเป่าอะไรกูกันนักหนาวะ
เราแบบขอสักสองสามดอกได้ไหม ถ้าได้ก็เราเริ่มเลยนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งอายอายอาย ไม่ทันแล้วแหละจ้า สองสามดอกไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอ้ย โอ้ย เออเออ สามชั่วโมง สามชั่วโมง
เอาอะไรเอานมเปล่า
สามชั่วโมงแล้วเหรอที่เราไอเนี่ยที่เรา
อันนั้นแดง
การทำกันเนี่ย โอ้ย
อะไร
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพี่เชนเขาไม่เห็นนะเฮ้ยเขาจะทำอีกนี่วะอ้า อีกแล้วกันโอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยน้องชายเองทำอะไรกับผู้สาวอ่ะ เอ้ยนั่นแฟนของพี่ไอตัวทำไมทำแบบนี้ เขาไม่เคยคิดว่าตัวจะทำแบบนี้กับเขาเลย เราเลิกกันเถอะนะไปคบกับน้องชายเขาเถอะถ้าคิดว่าฐานะดีนักพวกแกสองคนออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่รับพวกแกเป็นครอบครัวของฉันหรอก คนเจ้าชู้แบบนี้ไม่มีใครเขาอยากคบด้วยหรอกนะ ไม่ไหวเลยไปหาเพื่อนแค่แป๊บเดียวมันก็เกิดเรื่องแล้วเหรอโอ้